พี่ปีเกิดวันอะไรเหรอคะ
เกิดวันจันทร์ทำไมเหรอ
ก็ไม้มงคลประจำวันเกิดของพี่คือต้นอะไรล่ะคะ
ไม่ทราบสิ มีด้วยเหรอ
มีเคยอ่านเจอในหนังสือมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หลายคนคิดอยากปลูกไม้มงคล แต่เอ๊ะเราจะปลูกต้นอะไรดีนะไม้ดอก ไม้ประดับ หรือว่าไม้ผลดี วันนี้เรานำไม้มงคลประจำวันเกิดของแต่ละวันมาลองให้เลือกปลูกกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
พี่นินครับ พี่นินจะเก็บดอกไม้ไปทำไมเหรอครับ
ก็พรุ่งนี้วันพระไง จะเก็บดอกไม้ไปไหว้พระ
เอ๊ะนี่มันดอกอะไรนะครับ
ก็ดอกพุทธรักษาไง
อ๋อถ้างั้นผมช่วยเก็บนะครับ
ดีเลยค่ะ
พุทธรักษา เป็นไม้มงคลประจำวันอาทิตย์ มีความเชื่อว่าหากปลูกไว้ จะนำความสงบสุขมาสู่คนในครอบครัว วาสนา เป็นไม้มงคลประจำวันจันทร์ หากปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีความเชื่อว่าจะทำให้มีโชคลาภ ปรารถนาสิ่งใดจะได้ดังหวัง ดอกเข็ม เป็นไม้มงคลประจำวันอังคาร มีความเชื่อว่า ปลูกไว้ประจำบ้านจะทำให้มีความฉลาดแหลมคม โกศล เป็นไม้มงคลประจำวันพุธ มีความเชื่อว่าช่วยให้คนในครอบครัวมีความร่มเย็น เป็นสุข ปราศจากความขัดแย้ง ดอกพุธ เป็นไม้มงคลประจำวันพฤหัสบดี โดยมีความเชื่อว่า หากปลูกไว้แล้ว จะส่งผลให้ผู้ปลูกมีความเจริญมั่นคง ดอกชวนชม ไม้มงคลประจำวันศุกร์ มีความเชื่อว่า หากปลูกไว้จะทำให้คนปลูก มีคนนิยมชมชอบ ร่ำรวยเงินทอง ราชพฤกษ์ เป็นไม้มงคลประจำวันเสาร์ เมื่อปลูกแล้วจะมีความเจริญรุ่งเรือง มีเกียรติและศักดิ์ศรี เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะท่านผู้ชม เลือกถูกใจกันหรือยังไม้มงคลประจำวันเกิด ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคล ว่าจะปลูกต้นอะไรให้เป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตตนเองนะคะ ค่ะ อีกอย่างนะคะ อย่าลืมรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยดูแลเอาใจใส่มันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ